สวัสดีบางนากันทุกคนผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะแซมอยู่ที่โกดังบางนานะครับผมติดกับไบเทคบางนานะครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วนะครับผมเกือบเกือบจะ ปลายเดือนละเดี๋ยวแซมพามาดูรถที่เข้ามาใหม่แล้วก็รถที่จอดที่โกดังบางนานะครับมีอะไรขยับขับเคลื่อนเคลื่อนไหวกันบ้างแล้วก็ราคาตอนนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับแซมฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์แซมด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิป รถสวยๆของแซมคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวแซมพามาดูตั้งแต่ทางเข้าโกดังบางนากันดีกว่านะ วิธีการเดินทาง ยังไง ถนนที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเป็นถนนอะไรนะครับผม นี่ ข้างหน้าที่แซมอยู่นี่คือถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่หนึ่งนะครับผมนี่นะ นี่ ข้างหน้านี้เลย กิโลเมตรที่หนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดเราข้ามไปฝั่งนู้นนะครับก็คือจะไปขาออกชลบุรีนะครับ ข้าม ไบเทคบางอ่าไม่ใช่ครับข้ามเซ็นทรัลบางนาเมกะบางนาไปได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า จากโกดังนี้ตรงไปสี่แยกบางนาเนี่ยตรงไปก็คือไปเป็นกรมสรรพาวุธนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะไปอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงแต่ถ้าเกิดว่าเราออกขวา เราก็จะไป อุดมสุข ปุณณวิถี ทองหล่อเอกมัยนะครับผม แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ลูกค้ามาได้นะครับก็คือมารถไฟฟ้า สายสีเขียวนะครับสายสุขุมวิท ลงที่สถานี บางนานะครับผมบอกเจ้าหน้าที่ว่ามาสถานีบางนานะครับพอลงมาปุ๊บเราเดินย้อนมาที่สี่แยกบางนานะครับประมาณเจ็ดร้อยเมตร ก็จะเจอโกดังของแซมนะครับผม สายสีเขียวนะครับสายสุขุมวิทนะ รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับผมนี่นะ จุดสังเกตโกดังบางนานะครับที่แซมเคยบอกก็คือ จะ มีในส่วนของ เนี่ยครับผ้าไวนิลแบบเนี้ย ข้างหน้านะครับจุดสังเกตเนี่ยนี่นะครับผ้าไวนิลแบบนี้นะแล้วก็มันจะเป็นตัว ในส่วนของ อะไรนะตึกแถวเก่าๆนะครับผมจะมีตึกแถวเก่าๆด้วยนะ อันนี้คือเส้นเส้นบางนาตราดกิโลเมตรที่หนึ่งนะครับ ประตู สีแดงๆนี้นะครับติดกับไบเทคบางนานะครับโกดังแซมนี่ประตูสีแดงๆแบบนี้นะ นี่ นี่เลยนะนี่ มาไม่ยากนะครับบอกเลยมาไม่ยากนะครับติด ไบเทคบางนาเลยนะ บางไปติดกับไบเทคบางนาคือฝั่งบางนานะครับไม่ใช่ฝั่งเส้นถนนสุขุมวิทนะครับเพราะว่าไบเทคบางนาเนี่ย มันจะเข้าออกได้สองทางนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มาไม่ถูกหลงทางโทรหาแซมได้นะศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับนี่ เนี่ยตึกแถวเก่าๆที่แซมบอกนะเลี้ยวซ้ายมาเลยนะ เนี่ยฝนครึ้มมาอีกแล้วนะครับแซมต้องเลยรีบมาถ่ายคลิปก่อนเลย เดี๋ยวฝนตกบ้างเดี๋ยวแดดออกบ้างนะครับผมเนี่ยป้ายไวนิลมันจะอยู่อย่างเงี้ย นะครับผม มันจะไม่มีซอยบอกครับว่าซอยอะไรนะลูกค้าถามมาหลายคนมากแซมก็บอกมันไม่มีชื่อซอย นะครับ แต่เน้นย้ำเลยอย่าเลยไปถึงสี่แยกบางนานะครับไม่งั้นเลยแล้วกลับรถลำบากนะครับผมมีที่จอดกว้างขวางนะ นี่นะ ที่จอดกว้างขวางนะครับผม มอเตอร์ไซค์ก็จอดด้านนี้นะครับผมเนี่ยฝนเริ่มมาอีกแล้วเดี๋ยวแซมรีบถ่ายก่อน นะครับผม พาตั้งแต่ทางเข้าเลย รถก็ตอนนี้ ช่วงปลายปลายเดือนก็เริ่มไปอู่หลายคันแล้วนะครับของแซมก็รอไปอู่อยู่ประมาณ ห้าถึงหก คันนะครับเตรียมที่ไปอู่นะครับแซมทำหมดแล้วแต่ว่าบางคันแซมก็เลื่อนไปปล่อยเป็นเดือนหน้าแล้วล่ะเพราะว่าบางทีมันไม่ทันนะเราก็แจ้งลูกค้า ตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับผม มา มาเดี๋ยวดูข้างในโกดังก่อนดีกว่าที่แซมฟิลเตอร์ไว้เน้นๆไว้นะครับก็จะมี เบนซ์ เอ จี แอล ซี สี่สิบสาม คันนี้นะครับไมล์ หกพันแปดร้อย เนี่ย จี แอล ซี สี่สิบสาม ตัวชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ ไมล์ หกพันแปดร้อย ราคา สองล้าน เก้าหมื่น บาทนะครับผมปี สองพันยี่สิบ นี่นะเนี่ยปี สองพันยี่สิบ จี แอล ซี สี่สิบสาม นะครับผม แล้วก็จะมีเกียร์ Carnival นะครับตัว เอ่อ อี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้รุ่น อี เอ็กซ์ นะครับปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับราคาอยู่ เอ่อ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับสำหรับเกียร์ Carnival นะครับผม แล้วก็ มี Accord สองจุดสี่ อี แอล ที่ยังว่างอยู่ ไมล์ หนึ่งแสน ถ้าจะไม่ผิดนะคันนี้ ปี สิบแปด ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ นี่นะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะนี่ ส่วนอัลติสตอนนี้ติดบุ๊กไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีรถเข้ามาใหม่แซมเห็นมีเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย มาหนึ่งคันนะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย มาหนึ่งคัน ไม่รู้สึกจะอยู่ สองแสนสองหมื่น เนี่ยแต่รถสวยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ มาเดี๋ยวพาไปเดินข้างนอกข้างข้างในก็ รถเดิมๆแล้วนะครับผมแล้วก็ มีสองคันนี้แซมก็เตรียมนำไปปรับสภาพลูกค้าแซมเองนะครับ ซื้อสดหนึ่งคันแล้วก็จัดไฟแนนซ์หนึ่งคันนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่คันนี้สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะ เตรียมนำไปปรับสภาพลอกสติกเกอร์ นะครับส่วนคันนี้จัดไฟแนนซ์ลูกค้ามารับรถวันเสาร์นี้แล้วนะครับผมไฟแนนซ์ผ่านแล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม มาข้างนอกดีกว่า มีหน้าหล่อตัวนี้ครับปียี่สิบสาม หน้าหล่อปียี่สิบสามนะครับ อ่ะดูไมค์ก่อน ไมค์อยู่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ นี่ปียี่สิบสามนะครับแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดาหน้าหล่อราคาอยู่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแบบเนี้ย หน้าหล่อละ เดี๋ยวแซมพาไปดูปียี่สิบสองราคาดีด้วยไมค์น้อยกว่านี้อีก นะครับ นี่ นะ แล้วก็มีตัว Fortuner เข้ามาใหม่เดี๋ยวดูก่อนนี่เพิ่งมาเมื่อกี้เลย เนี่ย Fortuner เพิ่งเข้ามาไมล์ สองแสนเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ Fortuner เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย นี่นะเนี่ยเพิ่งเข้ามาไมล์สองแสนดูขอดูปีก่อน ปีสองพันสิบหกไมล์สองแสนนะครับ เครื่องสองพันแปดนะครับ เพิ่งเข้ามาเลยไมล์สองแสนเจ็ดนะ โฟไหม ไม่โฟนะเครื่องสองพันแปดไมล์สองแสนเจ็ดนะครับปีสิบหกเพิ่งเข้ามานะ Fortuner นะครับผม ยังไม่ต้องสอบถามเรื่องราคานะครับรถเพิ่งเข้าเลยนะราคาน่าจะสัปดาห์หน้าเลย ยังไงก็ แคปแคปเอาไว้ก่อนแล้วกัน นะทะเบียนนี้นะแล้วก็มีเนี่ยซูซูกิอะไรครับ ซูซูกิ รถอะไรครับเนี่ย เพิ่งเห็นเลย ซูซูกิไว้ขนอ๋อรับส่งคนนี่ รถรับส่งคนนะ เดี๋ยวขอดูก่อน มันเป็นรถจดประเภทอะไรเอ่ย รถไม่รู้ล็อกหรือเปล่า นั่นไม่ล็อกด้วยเนี่ย ซูซูกิ งงเหมือนกัน ขอดูก่อนไมล์ห้าหมื่น ซูซูกิไมล์ห้าหมื่น นะ เนี่ยข้างในก็จะเป็นเบาะแบบเนี้ย ขอดูสำเนาเล่มก่อนมันเป็นปีอะไรยังไงงงเหมือนกัน นะครับ ฮึบอ้าว ซูซูกิ อ่ะนี่ รถปีสองพันสิบเก้านะครับเขาจดนั่ง นั่งสี่ตอนครับเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเก้าสิบห้าแรงม้าคันนี้เนี่ย จดนั่ง นั่งสี่ตอนปีสองพันสิบเก้านะครับ ภาษี ปีละพันบาท นะครับผม เนี่ยเกียร์เดินหน้าห้าสปีดเนี่ย เพิ่งมาเลยนะครับยังไม่รู้ราคาเหมือนเดิมนะ ก็ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันเนี่ยจะเป็นได้มีผ้าใบคลุมแบบนี้ด้วยนะกันแดดกันลมกันฝนได้ นะนี่ นี่นะ ตามนี้นะครับดังที่เห็น กลุ่มที่จอดซ้ายมือตรงนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝนตกแล้วแล้วก็มีสี่ประตูตัวเตี้ยเข้ามาใหม่ เนี่ยเพิ่งมาเลย เกียร์ธรรมดาเพิ่งเข้ามาใหม่ ไม่เจ็ดหมื่นเองเพิ่งเข้ามาใหม่นะสี่ประตูตัวเตี้ย ปีสิบเก้า ราคา น่าจะเท่าล็อตเดิมครับเก้าอ่ะสามแสนแปดหมื่นเก้านะเนี่ย ปีสิบเก้านะครับผม ไม่เจ็ดหมื่นเองเพิ่งเห็นเหมือนกัน นี่นะ แสดงว่าน่าจะเป็นปีสิบเก้าเนี่ยแหละ เดี๋ยวดูไมล์ก่อน น่าใช่ด้วยปีสองพันสิบเก้านะครับไมล์เจ็ดหมื่นราคาน่าจะอยู่ที่สามแสนแปดหมื่นเก้าแหละ สี่ประตูตัวเตี้ยนะขายดีมากนะครับผม นี่นะตัวนี้นะแคปไว้เลยนะเจ็ดเจ็ดหกนะแล้วก็มี แคปเตี้ยเกียร์ธรรมดาได้แคลรี่บอยด้วยหน้าหมูป่าหรือว่าหน้าหล่อนะครับได้แคลรี่บอยทรงเก๋งแต่คันนี้ปีใหม่ปียี่สิบสาม ราคาไม่รู้จะพุ่งไปเท่าไหร่นะครับอาจจะอยู่ที่ สี่ หกเก้า ไมล์เจ็ดหมื่น เนี่ยกุญแจครบด้วย ได้ตัว แคลรี่บอยทรงเก๋งอันนี้แซมประเมินจาก ไอ้กลุ่มสีขาวตัวแบบเนี้ยเนี่ยถ้าปียี่สิบสามเหมือนกันเนี่ยมันขายอยู่สี่หกเก้าราคามาแล้วนี่ก็ปียี่สิบสามเหมือนกัน น่าจะราคาเท่ากันแหละ สี่หกเก้านะครับผมเนี่ยได้แคลรี่บอยแต่ว่ากลุ่มนี้ได้แคลรี่บอยนะสีเงิน นะ เนี่ยพวกนี้มันคือปียี่สิบสามนะครับ แล้วก็มีทีเด็ดหนึ่งคันเนี่ยกุญแจล็อกเสียดายมาก สี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะ ยกสูงเกียร์ธรรมดาคันเนี้ย มีคันเดียวหนึ่งคันถ้วนนะครับเกียร์ธรรมดายกสูงสี่ประตู แสดงว่ารถน่าสนใจนะเลขไมล์แสดงว่าต้องมีแสนปลายๆต้องมี เกียร์ธรรมดา เห็นไหมเนี่ยเกียร์ธรรมดาเห็นไหม รถล็อกเสียดายมากไม่รู้เลขไมล์เท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะยังไงเอาแคปมาเดี๋ยวแซมหาข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะเนี่ยคันเนี้ยนี่นะ เราก็มีอัลติส อัลติสเครื่องพันหก ตอนนี้อัลติสตัวหน้าแบบนี้ขาย ต้องใช้คำว่าขายดีมาก ไมล์สองแสนสี่นะคันนี้ เครื่องพันหกนะเดี๋ยวไปพาไปดูเครื่องคันแปดคันหนึ่งดีกว่า นี่เพิ่งเข้าเลยก็รถตู้มีหน้าสั้นหน้ายาวเพิ่งเข้าด้วย นะใครสนใจก็ทักมา เนี่ย ปียี่สิบสามเห็นไหมสังเกต สามเท่าฮูกเหมือนกัน อันนี้หกศูนย์สองสี่อันนี้ สามเท่าฮูก หกห้าหกเจ็ดสี่แสดงว่าราคาเท่ากันแหละสี่หกเก้า เดี๋ยวพาไปดูอีกคันนึงสวยนะ แล้วก็มีอัลติสนี่คันนี้ที่แซมบอกเลย เครื่องพันแปดมีคันเดียวคือคันนี้เครื่องพันแปดไมล์สองแสนสองรถสวยนะไมล์เข้มจริงแต่รถสวย ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องยนต์กับเกียร์นะอัลติสสบายมากนะครับผม เพื่อนแซมติดแก๊ส แอล พี จี ด้วยวิ่งแท็กซี่ตอนนี้วิ่งแปดแสนโลแล้วถามเขาบอกว่าเป็นไงบ้างก็เปลี่ยนกรองแก๊สเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวก็มาตรฐานปกติยาวๆเขาบอกยาวๆนะไม่ต้องกังวลนะนี่เครื่องพันแปดด้วย มาให้ดูภายในจะเบาะดำนะถ้าเครื่องพันแปด รถมันล็อกนะ เนี่ยเห็นไหมเบาะดำเครื่องพันแปด นะเห็นไหมเครื่องพันแปดมีคันเดียว คันเดียวถ้วนๆเลย นะครับผม ที่เหลือจะเป็นพันหกนะ พันหกที่เหลือเป็นพันหกนะ นี่ นี่นะ เนี่ยพันหกทั้งหมดนะแต่ว่ารถแซมก็ยังไม่ได้ดูครบทุกคันนะ รถมันเพิ่งเข้านะครับผม เนี่ย นี่ก็ปียี่สิบสามนะครับปียี่สิบสามแบบเนี้ยไมล์เริ่มต้น สามหมื่น นะครับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน มีอยู่ประมาณสี่คันนะ แล้วก็พามาดูอัลติสอ่ะไม่ใช่ยาริสเอทีดีกว่าแซมขายคลิปไปแล้วเมื่อเช้า ไมล์ห้าหมื่นหกพัน คันนี้ครับยาริสเอทีเครื่องพันสอง นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้แซมเช็คในระบบแล้วไม่ต้องเก็บงานเลยนี่เห็นไหมดูภายในดิปิ๊งไหม ปียี่สิบสองนะครับผมนี่เห็นไหมดู นี่ ปียี่สิบสองนะครับยาริสเอที นี่ แซมถ่ายคลิปถ่ายรูปภาพนิ่งไว้แล้วนะใครสนใจโทรมานะ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูนี่เอที ดูเลขไมล์ดูเลขไมล์ก่อน ไม่หลอกไม่หลอกไมล์ห้าหมื่นหกจริงๆอ่ะบิดออนนิดนึง อ่ะนี่ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานไป นะครับคันนี้แซมดูแล้ว ถุงลมนิรภัยเจ็ดลูกนะครับเจ็ดตำแหน่งนะว้าวมาก อ่ะดูท้ายหน่อย นี่ท้ายสวยนะ ดูซอกเซอร์เห็นไหมสวย เนี่ยตะเข็บเนี่ยสวยเลย ว้าวบอกเลยคันนี้ว้าวนะ หัวน็อตสวยด้วย ดูหัวน็อตนะ สองฝั่งต้องเหมือนกันนะครับ มา เห็นไหม นี่ กุญแจครบนะรีโมทหนึ่งชุด แล้วก็ อะไหล่สองชุดสามดอกครบครบ สองสามสี่ศูนย์นะครับปียี่สิบสองไมล์ห้าหมื่นหก ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจโทรมาแคปมา มี สองจุดแปด High โฟร์ Wheel Gear Auto นะครับปียี่สิบสอง คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะสี่ประตูออโต้สวยครับคันนี้สวยนะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับคันนี้นะ หน้าหล่อ ปียี่สิบสองนะครับคันนี้นะ สนใจก็ทักโทรมาได้เด้อ นะครับผม พวกนี้คือติดบุ๊กหมดแล้วนะผ่าน นี่ก็ติดแล้ว โฟร์ Wheel เสียดายมากราคาดีมาก สี่ห้าเก้า ปียี่สิบ โอ้ยแคปโฟร์เกียร์ธรรมดาเสียดายมาก นะครับมาเจสตี้ก็มานะครับผม มีเข้ามาอยู่สี่คันติดบุ๊กไปแล้วสองคันนะครับตอนนี้ที่ว่างจะเหลือไม่อยู่ ห้าแสน ประมาณ สี่ห้าแสน นะครับราคาล้าน ล้านนิดๆล้านอ่อนๆล้านสี่หมื่นได้เนี่ย นะครับมาเจสตี้มีสี่คันติดบุ๊กไปแล้วสองคันนะ ไมล์มันเริ่มต้นอยู่ สองแสน ปลายๆจนถึง ห้าแสน นะครับ Majesty นะครับมี สี่ คันติดไปแล้ว สอง คัน นะครับผมไปกันต่อ นี่ตอนนี้พักเที่ยงนะครับเขาก็น้องก็ออกไปทานข้าวนะครับ มีสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้คันนี้น่าสนใจนะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับคันนี้ เก้าห้าสามสาม นะครับเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ได้แครี่บอยนะครับรุ่น J พัทนะครับ ราคาคันนี้อยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะ ใครสนใจทักมาได้นะครับผม ส่วนหน้าหมูป่าพวกที่เห็นนี่คือติดบุ๊กหมดแล้วทั้งแถบเนี่ยติดหมดแล้วนะไวมาก ไวมากบอกเลยไวจริง นะแต่ถ้าเกิดใครสนใจโทรลองโทรมาหาแซมก่อนนะเดี๋ยวแซมหา รถที่หลุดจองให้นะครับผม แล้วก็มีแอบมาคันนี้คันหนึ่ง เป็นหน้ารีโวปีสิบแปดคันนี้ไมล์แสนรู้สึกจะไมล์แสนสองนี่แหละปีสิบแปดราคายังไม่มานะ นี่มีแอบมาคันหนึ่งเนี่ยปีสิบแปดตอนเดียวปีสิบแปด หน้ารีโวนะครับ ราคาน่าสนใจแน่นอนราคาน่าจะสองแสน กลางๆได้นะครับเนี่ยราคายังไม่มาไมล์แสนสองแสนสามนี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะครับผมมาไปกันต่อ สปาร์คราคาก็มาแล้วครับสปาร์คราคามาทั้งแถบเลยปี สองพันยี่สิบหนึ่ง หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Isuzu Spark นะครับเกียร์ธรรมดานะ เลขไมล์อยู่แสนห้านะครับราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Isuzu Spark นะครับผม โครงส้มตอนนี้ถ้าเกิดใครสนใจลองทักมานะครับเดี๋ยวดูรถที่มันหลุดจองให้นะตอนนี้ที่มีอยู่ติดบุ๊กหมดแล้วครับ เข้ามาแปดคันติดบุ๊กไปแล้วทุกคันนะครับแซมได้มาสองคันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผม นะขอบคุณมากนี่นี่ลูกค้าแซมเหมือนกันเตรียมนำไปปรับสภาพนะครับขอบคุณครับผม คันนี้ไม่สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับแซมก็จอกจัดให้ลูกค้าเลยขอบพระคุณครับ มาคันนี้ที่แซมบอกนะหน้าหล่อปี สองพันยี่สิบสอง นะปี สองพันยี่สิบสอง ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับราคาคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครอยากได้แคปปีใหม่ๆหน้าใหม่ๆรถสวยๆเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะ ปี ยี่สิบสอง นะครับคันนี้ ไมล์ห้าหมื่น ไมล์แท้ไมล์จริงนะคันนี้น่าสนใจ นะปี ยี่สิบสาม แสดงว่าราคามันยังพุ่งอยู่เนี่ยปี ยี่สิบสาม ก็คือตัวนี้ สี่หกเก้า ไปกันต่อ นะ แล้วก็เหมือนจะมีตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะเป็นสี่ประตูยกสูงเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยมีอยู่สองคันแปดกพกับแปดไก่หญิงขอดูก่อนว่าเลขไมล์ เกียร์อะไรเอ่ย เกียร์ออโต้ E พัทเหรอ อ๋อเป็น E พัทนี่ อ๋อเป็น E พัทเข้ามาใหม่ไม่รู้ปีอะไรนะ ไม่แน่ใจว่าปีสิบเก้าหรือเพิ่งเข้ามาเลยสองคันนี่เป็น E พัทนะเนี่ย เดี๋ยวหาข้อมูลให้นะน่าจะเป็นปีสิบเก้านะแซมมองแล้ว สามคันเลยนี่เนี่ย E พัททั้งหมดเลยเนี่ยสามคันเนี่ย เดี๋ยวหาข้อมูลให้นะครับเป็นยกสูงเกียร์ออโต้ ถูกต้องด้วยเป็นตัว E พัท โฟร์หรือเปล่า อ๋อตัว G ไม่ E ด้วยตัว G โทษทีครับตัว G สองจุดสี่ G เกียร์ออโต้ ไม่รู้ราคาเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่เข้ามาสามคันนะครับ ขอแก้ไขข้อมูลอีกครั้งครับสามคันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ G นะครับตัว G คือตัวท็อปสุด นะครับเกียร์ออโต้ขับสองนะตัว G ก็ได้เบาะหนัง แล้วว่าได้ได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยแล้วก็ได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบเนี้ยเห็นไหม อันนี้คือตัวท็อป อันนี้คือตัวเริ่มนะต่างกันชัดเจนนะฮาโลเจนหลอดไส้อันนี้ตัวท็อปนะ สามคันนี้เดี๋ยวหาข้อมูลให้นะเพิ่งเห็นพร้อมกันเลยเนี่ย อืม นี่นะ อันนี้ก็ติดจองไปแล้วนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ นะครับผมก็นิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆหรือคุณลูกค้าที่อาจจะยังไม่เคยรับชมคลิปวิดีโอของแซมเนาะรถที่แซมขายอยู่เนี่ยคือ เอ่อ เป็นรถมือสองเป็นรถหมดสัญญาเช่าของหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐภาคเอกชน อย่างเงี้ยครับ ธนาคารพอปลดระวางครบเช่าครบสัญญาเขาก็จะมาคืนทางแซมแล้วแซมก็จะนำไปขาย ให้กับคุณลูกค้าแบบนี้ครับนำมาขายให้นะครับผมรถทุกคันของแซมก็คือรถมือเดียวเลขไมล์แท้ไม่มีตัดต่อโครงสร้างตัวถังไม่มีกอไมล์ นะครับแล้วก็ของแซมตอนนี้เห็นรถเยอะๆก็จริงแต่ว่า ติดจองไปแล้ว ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าของแซมมันเป็นต้นน้ำเนาะ ก็จะมีทางพูดตรงๆเลยคือเต็นท์หรือพ่อค้าเนี่ยเขามาเหมาไป ใครจองก่อนก็ได้ก่อนนะครับต้องบอกแบบนี้เนาะมันไวจริงๆนะ นี่นี่อีกคันหนึ่งนะปีสิบแปด นี่ก็เพิ่งเข้าเลยไมล์แสนสองเนี่ย เนี่ยปีสิบแปดไมล์แสนสอง หัวเดี่ยวตู้ทึบ คันนี้สวยนะแซมดูรถแล้วหัวเดี่ยวตู้ทึบ สวยเลย ดูรถแล้วด้วยคันนี้ นะครับ แซมรู้สึกแซมถ่ายรูปคันนี้ไว้แล้วด้วยแหละยังไงใครสนใจก็ทักหรือโทรมาหาได้นะเดี๋ยวแซมส่งรูปให้ นะครับผม อันนี้ปีสิบแปดก็ท้ายโดนมาเลยนะผ่านดีกว่า นะครับผม แล้วก็มีเนี่ยมาสองคันก็ยังอยู่เนี่ยเป็นตู้ ตู้อะไรนะ มันเป็นเหมือนแต่ข้างหลังเนี่ยเป็นยกสไลด์ได้ นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ขนส่งขนคนแบบนี้แหละนี่นะ เอ็น ซี ซี เป็นของตัว Isuzu ล็อกปะ เนี่ย Isuzu เอ็น แอล อาร์ สามร้อยเนี่ย นี่นะ ราคาห้ากลางๆนะครับคันนี้ไม่สองแสน ส่วนคันนี้ Hino อะไรอะ Innovator สามร้อยราคายังไม่มานะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเป็นรถอะไรนะแซมก็ไม่รู้ เดี๋ยวหาข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะ รถตู้เยอะมากตอนนี้นะเกียร์ธรรมดาทั้งนั้นเลย นะครับเกียร์ออโต้เขายังไม่อนุมัติให้ขายเลยนะครับแล้วก็มาท้ายคลิปใครชมถึงท้ายคลิป มีทีเด็ดมาบอกเลยนะครับตัวนี้เลยนะ ราคาเตรียมมาละเข้มละราคาเตรียมมาแล้วอาจจะมา สุดสัปดาห์นี้นะวันนี้วันนี้ที่แซมถ่ายคือเป็นวันพุธเนาะอาจจะมาวันศุกร์นี้นะอย่างเร็วนะ ทีเด็ดบอกเลย สองจุดสี่ ตัว G ปีสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ยกสูงนะ เลขไมล์ สองแสนเจ็ดหมื่น แต่รถโคตรสวย ราคาแซมมั่นใจเลยอยู่ที่สามกลางจนถึงสามสิบเจ็ด สามสิบห้าจนถึงสามสิบเจ็ดนะ โดยประมาณนี้ไม่เกินนี้นอนบอกเลยโคตรสวยเลยแซมมีออเดอร์ไปแล้ว ใครสนใจทักมาเลยนะ ไมล์ สองแสนหก เช็คระยะครั้งต่อไปคือ สองแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยมีประวัติเข้าศูนย์เลยสวยๆเลยคันนี้ นะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ จี นะครับได้แครี่บอยด้วย ไม่เชื่อดู สวยไหมกริปนะเนี่ยดู กริปมาก ใช้งานได้เลยล้างส่งมอบได้เลยเนี่ยสวยเลยนี่นะ โอเคคลิปนี้ไปเนี่ยทั้งแถบเนี่ย นำไปปรับสภาพแล้วละทั้งหมดเลย นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะหมดละ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะใครสนใจคันไหนก็ทักหรือโทรมาได้นะที่เบอร์ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสองนะครับผมเออลืมบอกนิดนึงก่อนเข้ามาที่โกดัง บางนาหรือเทพารักษ์นะรบกวนโทรหาแซมล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะครับแซมจะได้เข้ามา standby แล้วก็เบิกกุญแจพาลูกค้ามาดูรถเนาะเพราะว่า บางทีแซมก็ไปเทพารักษ์บ้างสลับมาบางนาบ้างนะครับผมเราจะได้เจอกันเจอตัวเป็นๆกันแล้วเดี๋ยวพามาชมรถพามาเบิกกุญแจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับทุกคนไปแล้วนะขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ